ตอนนี้นะคะมินนี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้จะพามาเดินตลาดในตัวอำเภอเมืองกันนะคะ ต้องบอกว่ามาที่นี่นะคุณผู้ชมจะได้เดิน 2 ตลาดเลย คือตลาดน้ำพุแล้วก็ตลาดสวนมะม่วง เขาเป็นตลาดที่หมุนเวียนแม่ค้าเปลี่ยนเป็นกะกะเรียกว่าคึกคักได้ทั้งวัน เช้าที่ห้ามพลาดก็คือโจ๊กนะคะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขามีความพิเศษ เพราะว่าเขาเป็นโจ๊กข้าวกล้องแล้วเนี่ยหมูเด้งหม้อใหญ่มากน่ากินมากนะคะ โจ๊กข้าวกล้องพี่น้ำพี่น้ำสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีนะคะมีขออนุญาตนะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เข้าไปป่วนหน่อย อันนี้ลูกค้าเบาลงแล้ว
ค่ะ คนเยอะหน่อยค่ะ
แม่ค้าหลาย ๆ เจ้าเขาบอกว่าถ้าอยากจะกินโจ๊กนี่ต้องมาร้านนี้
มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถูกไหม
อิ่มอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นข้าวกล้องอย่างเดียวเลยค่ะ หรืออาจจะมีไรซ์เบอร์รี่บ้าง
เรามีใส่อะไรบ้างจ๊ะ
ก็จะมีหมูเด้งหมูสับตับค่ะ แล้วก็ผักขิงไข่ลวกสุกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเนื้อปลาแซลมอนบดด้วยค่ะแต่ว่าพอดีวันนี้มันหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ หมดแล้วกินมากนะคะ เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยสิ่งนี้ก่อนเลย โจ๊กข้าวกล้อง เป็นโจ๊กที่เป็นข้าวโจ๊กที่เขาต้มกับน้ำซุปอะอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงก็ได้เลย แล้วก็นี่หมูเด้งปั้นสดๆสุดยอด ถัดจากร้านโจ๊กพี่น้ำนะคะ จะมาเจอนี่เลยก๋วยเตี๋ยวผัดปูป้าติ๋วนะจ๊ะ อันนี้คือแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดปูโบราณ
แต่พระปูโบราณของ
ถ้าเกิดว่ามาจันทบุรีนี่เราจะต้องกินอันนี้เลย
กินใช่เลย ของดีของเด็ด ได้ไหม
แม่
จ๋า
อร่อยอ่ะ
ของมันอร่อยร้านโจ๊กไม่บอกเหรอ
ใช่ไหมล่ะ เขาบอกให้เดินมาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวผัดปูเนี่ยอีกคำนึงนะ คือรสชาตินะคะ จะออกแบบว่าเค็มเปรี้ยวหวาน ไม่หวานไปกำลังดี3รส
อันนี้คือจันแท้ๆไง ถ้าคนที่อื่นเขามาทำบางทีเขาจะเกินจันไป
เกินจันไปไหนอะแม่
เขาคือ
ระยองเหรอเลย <laughs> คน
เช้าๆแบบนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าก็จะตั้งแผงขายของต่อกันยาวตั้งแต่ตลาดน้ำพุจนถึงตลาดสวนมะม่วงค่ะเดินชิมเดินช้อปกันเพลินๆนะคะรู้ตัวอีกทีตอนนี้มินนี่ก็เดินมาถึงโซนของตลาดสวนมะม่วงแล้วค่ะ
ร้านนี้นะคะขายดีมากเป็นขนมหวานแล้วก็ราคาน่ารักด้วยถุงละ10 บาทนี่อยู่ตรงปากทางเข้าตลาดเช้าสวนมะม่วงเลย แล้วก็มีหลายอย่างอันนี้ยื่นอะไรให้หนูจ๊ะอันนี้คือกล้วยเชื่อมนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือปกติเราขาย10 บาทเหรอจ๊ะ
อันนี้เอาให้ชิมให้ชิม
อ๋ออันนี้พิเศษให้แต่ปกติ10 บาทเป็นแบบนี้ นี่อย่างของแม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ขายอาหารทะเลสดๆเราไปเอาของทะเลอย่างนี้มาจากไหนจ๊ะ
เออ ฮะมาจากแหลมสิงห์เรือเล็กๆอะเรือแบบเข้าไปเช้าเย็นกลับอะไรแบบเนี้ย
แม่ เป็นประมงพื้นบ้านเลย
เออเป็นประมงพื้นบ้าน
อันนี้เป็นปลาทู
ปลาทู
มีปลาแดง มีปูม้า
ปลาน้ำดอกไม้
ตัวแบบไซส์แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้
อันนั้นเป็นปลาขาไก่
ของแม่นี่เริ่มขายตั้งแต่
ไปสองอ่ะ
แล้วก็อยู่ตรงแบบสามแยกพอดีทางออกก็คือออกไปทางนู้นก็จะเป็นตลาด
อ่า ตลาด
อาหารทะเลอีก
เออใช่เยอะเลยกุ้งหอยปูปลา
แต่ต้องมาเช้าหน่อยถ้าสายปุ๊บเก็บแล้ว
เก็บแล้วนี่เขาเก็บกันแล้วนะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีปัก GPS มาได้เลยว่าตลาดสวนมะม่วงหรือว่าวัดสวนมะม่วงก็ได้เพราะว่าเขาอยู่ติดกันนะคะจอดรถทางหน้าวัดแล้วก็เดินมาคุณผู้ชมจะได้เดิน2ตลาดแบบคุ้มๆค่ะตลาดสวนมะม่วงและตลาดน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ